ถามว่าปีใหม่อ่ะเสร็จไหมบอกไม่ได้อยู่กับหนูอยู่กับช่าง เพราะแกอยากให้หลานมาทำที่นี่
อากาศดีมาก ๆ เลยค่ะ เมื่อเช้าเราผ่านมารอบหนึ่งแล้ว สวัสดีเจ้าของฟาร์มค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผ่านมารอบหนึ่งแล้วเห็นปิดประตูค่ะ
สวัสดีครับ
ปิดประตู
อ๋อ พอดีเพิ่งรับตัวน้อยมาครับ ไปเรียนบัลเล่ต์
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อ้าว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้เจ้าของฟาร์ม
ค่ะค่ะแตงกวา
เจ้าของฟาร์ม
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
Welcome to PARADEE FARM นะคะวันนี้เรามาเยี่ยมไร่ปภาวรินทร์นะคะนี่ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ครับไร่ภาวลิน
อยาก
เองอ่ะ
ฮะ
ชื่อหนูเอง
อ๋อ ชื่อหนูเอง ชื่อหนูเอง
นี่เจ้าของฟาร์ม
ชื่อสาว
เจ้าของฟาร์มใช่ไหมคะ
เจ้าของฟาร์มไม่เห็นแนะนำตัว
เออ
อากาศดีมากๆเจ้าของฟาร์มแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ใช่
หนูชื่อเต
อ่ะสวัสดีค่ะดีๆแล้วแนะนำตัวเลยแล้ว
แตงกวาแนะนำตัวดีๆลูก
หนูชื่อแตงกวาค่ะ
อ๋อ หนูชื่อแตงกวาค่ะ ค่ะ
<laughs>
วันนี้ได้มาเยี่ยมชมฟาร์มนะคะ บรรยากาศดีมากๆ ค่ะ ที่ฟาร์มก็มีผลิตภัณฑ์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์
นี่ค่ะ นี่ อันนี้ใช้
ก็มีหลายตัว
ประโยชน์ยังไงคะ
อันนี้น้ำหมักจุลินทรีย์รสจืดครับ จริงๆ ตอนที่เราบินโดรนตอนนั้นก็ฉีดไปแล้วรอบหนึ่ง อันนั้นที่ตอนที่บินโดรนครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ
อันนั้นก็เป็นน้ำหมักจากขวดขวดนี้
ไรนาบูพาวลิน
ตอนนั้นที่เอาไป
ช่างยังทำเกียร์
จะเป็นขวดนี้
อ๋อ
ครับขวดนี้
อันนี้ของไร่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หมักไว้ปีหนึ่งแล้ว
อ๋อ นี่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของฟาร์มนะคะ
ใช่รสจืด อันนี้ก็ทำให้มันง่ายขึ้นครับคือ
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้90 บาท
90 บาท แล้วตัวสเปรย์นี่ล่ะคะ
ใช่ อันนี้35 บาท
35 บาท
แต่ว่าพร้อมใช้คืออันนี้ต้องไปผสม แต่ว่าอันนี้สำหรับคนที่
อ๋อ
ซื้อไปปุ๊บใช้
<laughs> ใช้
ใช้
เลย
เลยต้องการใช้เลย
เลยใช้เลยอ๋อขายออนไลน์ไหม
ก็ฉีดได้เลย อันนี้ขายอยู่ครับ
ขาย
ขายอยู่
อ๋อ ขายอยู่ใช่ไหมคะ
ในเพจก็มีวางอยู่
อ๋อถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถถามภารดีฟาร์มได้เลยนะคะ
ครับในเพจ
นี่ค่ะ ตัวแทนจำหน่ายนะคะ
อ่า
ค่ะ น้ำหมักรสจืดแล้วมีอะไรอีกคะ
นี่ก็เป็นดินนะครับ ดินมีดิน เพาะงอกครับ แทนพีทมอส สำหรับปลูกพวกต้นกล้าเล็กๆครับ
อ๋อ อันนี้สำหรับ พืชเล็กๆใช่ไหมที่เพาะงอกใช่ไหมคะ
ใช่เพาะงอกครับ อันนี้เพาะงอก
เพาะงอก อันนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็เป็นปลูกต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับ
อันนี้ล่ะคะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นผัก อาจจะเน้นทางด้านผัก
ไว้ปลูกผักอ๋อ
ใช่ปลูกผัก
อันข้างล่างล่ะคะ
อันนี้จะเป็นพวกเกี่ยวกับการผสมครับ ก็จะมีพวกแกบพวกมะพร้าว
อ่าฮะ
ขุยมะพร้าวอะครับกาบมะพร้าวแล้วก็
อ่าฮะ
พวกแกบดิบแกบดำเราก็มีทั้งหมดเลย
อ๋อมีทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็มีมูลไส้เดือน
โอ้ยมูลไส้เดือนด้วย
มูลไส้เดือน
อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ
ครับ อันนี้ถุงละ40 บาท
40 บาทเนาะ
ใช่ถุงละ40
เอาไปใช้ปลูกอะไรได้มั่ง
โอ้เยอะแยะเลย <laughs> มูลจริงๆมูลไส้เดือนปลูกได้ทุกประเภทเพราะว่าเขาจะดีกว่ามูลประเภทอื่นๆเนื่องจากเขากินอาหารที่เป็นอินทรีย์
<chuckles> อ๋อ ขายออนไลน์ด้วยไหมคะ
อันนี้ขายอยู่ครับ
โอ้ ขายดีไหมคะ
ตอนนี้เพิ่งเริ่ม
ตอนนี้เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
ยอดขาย เดี๋ยวภารดีโปรโมท
ตอนนี้
<laughs>
ให้ยอดขายถล่มทลายเลยนะคะ <chuckles> นี่ค่ะ เพื่อนๆสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ มีเบอร์โทรเลยนะคะนี่
นี่ครับดูที่โลโก้ครับเพจนี้เลยไรนาปภาวรินทร์
มีเพจค่ะ ตามโลโก้เลยนะคะ
อ่า อันนี้เราก็มีเลี้ยงอยู่ไส้เดือนเลี้ยงสไลด์
อันนี้ขายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้เป็นจอบแบบพิเศษครับสั่งลง
อะไรค่ะ ตีเหล็ก
ตีเหล็กทำเพราะว่า
อ๋อ
เรามีปัญหาว่าเราใช้จอบหนักๆแล้วมันไม่ไหวอันนี้เอาไว้จะขุดพวกกล้าไม้
ปลูกหญ้าแฝก
หญ้าแฝกเขาเรียกว่าจอบขยัน
อ๋อ จอบขยันใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ก็จะขนาดมือแล้วก็น้ำหนักเบา
ค่ะแต่ภารดีทำฟาร์มแบบขี้เกียจต้องใช้แบบขยันใช่ไหมคะ
ใช่ปลูกพวกต้นไม้เล็กๆอะครับเวลาเราทำต้นกล้าพวกยางนาพวกอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
เขาก็มาจากต้นเล็กๆ10 บาท15 บาทหรือเราเพาะเองอะ
ค่ะ
ถ้าเกิดไปใช้จอบหนักๆบางทีมันใช้กำลังเยอะ
มันหนักใช่ค่ะ
ใช่อันนี้ก็
อันนี้เหมาะมือพอดีมือเลยค่ะ
เหมาะมือใช่แล้วก็คมมาก
คมมากภารดีขอ2อันนะคะใส่ถุงให้เลยค่ะ
<laughs> ได้ครับ
<chuckles> ใส่ถุงให้เลยค่ะวันนี้ได้มาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของไร่ปภาวรินทร์นะคะ
ครับ
มีอะไรอีกไหมคะ
จริงๆตอนนี้อะค่ะจริงๆตอนนี้ก็คือ เราลงไป หาชุมชนก็คือนำผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านมาจำหน่ายด้วย
ค่ะ อ๋อ
ตอนนี้ก็จะมีพวกกระเป๋าเสื่อกกค่ะแล้วก็
แบบไหนคะ
จะมีอันนี้ค่ะเป็นน้ำอ้อย
น้ำอ้อยสดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ100%ไม่ผสมน้ำตาลค่ะ
โอ้อยากชิมอยากชิมค่ะ 2ขวดค่ะ
ค่ะ ได้ได้เลยค่ะ
2ขวดค่ะ
เดี๋ยวเปิดให้ชิมก่อนเลย
นี่ค่ะ อันนี้ขวดเท่าไหร่คะ
อันนี้เหรอคะ
<chuckles> อันนี้พิเศษแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวนี้ให้ชิมฟรีเลยค่ะ <laughs>
น่าชิมนะ อ๋อชิมฟรีใช่ไหมคะ อันนี้ส่งขายออนไลน์ไม่ได้เนาะ
ไม่
อันนี้จริงๆตอนนี้
ได้ไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้เพราะ
เปิดขาย
ไม่ได้
มันสดครับ
ใช่มันสด
ใช่ค่ะมันสดมาก
ใช่มันสด
ต้องขายหน้าฟาร์มอย่างเดียว
มัน
ใช่ใช่ใช่ต้องมากินที่นี่เพราะว่าเรามีตู้แช่มีอะไร
เนาะอืม
ค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะฟาร์มน่าอยู่มากอันนี้เป็นห้องอะไรคะ
จริงๆข้างในจะเป็นพวกอาหารเครื่องดื่มแต่ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
อ๋ออยู่ระหว่างการก่อสร้างใช่ไหมยังไม่เสร็จ
อ่าใช่ยังไม่เสร็จดี
ยังไม่เสร็จดีค่ะ
ดีค่ะ นี่ค่ะดูซิ สวยมากเลยค่ะอันนี้ไม้ไผ่แผ่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาเรียกลำแพนไม้ไผ่
ใช่ลำแพง
ลำแพนไม้ไผ่
สั่งมาจากลำพูนเลยค่ะ
อ๋อแผ่นเท่าไหร่คะ
แผ่นละเท่าไหร่300ไหม
300 300
มันเหมือนมันกันฝุ่นเนาะ
ค่ะแล้ว
เพราะว่า
กันความร้อนกันความร้อนด้วยครับกัน
ก็กันความร้อน
กันความร้อนแล้วแบบ
ความร้อน ใช่
หญ้าคามันจะมีเหมือนไรอ่ะ
อ่าฝุ่น ใช่ใช่
ค่ะ
มันจะตกน่ะ
ค่ะ
อันนี้กันได้ดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ อันนี้ครับลองชิมครับ
ลองชิมก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะนี่ชิมก่อนนะคะ กระหายน้ำพอดีเลยค่ะ หวานมาก หวานมาก
นี่คนปลูกครับ
อันนี้อะไรคะ
นี่คนปลูก
คนปลูกอยู่ทางนู้นนะคะสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ใหญ่ประดิษฐ์ครับ
ท่านผู้ใหญ่ประดิษฐ์ค่ะ
นี่อะไรคะเนี่ย
อ๋ออันนี้ชุด drip ครับชุด drip ของที่ไร่ครับ
อ๋อ
ชุด drip กาแฟ
ชุดดิฟ
กาแฟ drip
ดริปกาแฟ
คืออะไรคะ
อะครับ
ค่ะ
ก็กาแฟใส่นี่แล้วก็ drip
กาแฟสด
กาแฟสดอะ drip
กาแฟสด
ใช่แล้วก็ใส่นี้
ที่เราต้มแล้ว
ใช่เป็นผงอะค่ะ
เป็นผงก็คือเหมือนเรา drip อะที่เขากินกันนะตอนนี้ที่ drip แล้วก็ลงมาใส่แก้ว
อ่า
อันนี้ผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่
ใช่ค่ะไม้ไผ่ค่ะ
ไม่ไผ่ไม่ไผ่ไม่ไผ่ครับไม่ไผ่
ทำเองไหมคะ
ไม่ครับอันนี้
สั่งชาวบ้าน
ชุมชนทำ
อ๋อชุมชนทำ
ทำ
ใช่
สวยมากเลยค่ะอันนี้ชุดเท่าไหร่คะ
อันนี้ชุดละประมาณ 450 ถึง 500
อ๋อ
ประมาณนี้
เนี่ยค่ะเขาทำแก้วได้สวยมากเลยค่ะภารดีฟาร์มต้องเอาไปเลียนแบบแล้วที่ไผ่ที่ฟาร์มเยอะค่ะ
ค่ะ
อุ้ยนี่กระเป๋าใช่ไหมคะ
อันนี้กระเป๋าจากเสื่อกกค่ะ
อ่า ใบเล็กเท่าไหร่คะ
ที่ อันนี้เริ่มต้น150 บาทค่ะ
เริ่มต้น150 บาท
ใช่ค่ะ แล้วก็ใบใหญ่สุดจะ390
ใบนี้
บาท
ขายออนไลน์ด้วยไหม
ตอนนี้กำลังเริ่มค่ะ
เอากำลังเริ่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถติดต่อได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ที่เพจไรนาปภาวรินทร์ได้เลยค่ะ
ราคามีเรียบร้อยมีส่วนลดพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้ราคาจากคนผลิตเองเลยค่ะ
อ๋อ
ออกแบบแล้วก็เย็บกระเป๋าเองด้วยนะคะ
ซื้อตรงเลยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ของชาวบ้านที่นี่เลยครับ
อุ้ย
ใช่ของ
อ๋อ
เพราะว่าที่นี่เขาจะเป็นชุมชนที่เป็นเสือกกเป็นหลัก
ชาวบ้านของดีสำโรงทาบ ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะเพื่อนๆสามารถอุดหนุนได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตรงนี้เป็นพิกัดตรงนี้เขาเรียกหมู่อะไรคะ
อันนี้หมู่ 11ค่ะ
หมู่ 11
ตำบล
ตำบลสำโรงทาบอำเภอสำโรงทาบค่ะ
บ้านอะไรคะ
บ้านโดดค่ะ
บ้านโดด
บ้านดอดอันนี้ตรงนี้เส้น226ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถนนเส้นหลักเลย
ใช่ติดถนนเลยครับ
ค่ะติดถนนเลยเพื่อนๆสามารถมาเที่ยวได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาดูว่าไร่ปภาวรินทร์ทำอะไรบ้างมีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วก็ปลูกอะไรบ้างแล้วก็ทำเกษตรอินทรีย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้แปรรูปครับ
ค่ะตอนนี้
อันนี้แปรรูป
จากอ้อยน้ำอ้อยมาเป็นน้ำตาลอ้อย
อันนี้จะเป็น อ่า
อ๋อน้ำตาลอ้อยที่อยู่ข้างในใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อ ดีมากๆเลยค่ะมีผลิตภัณฑ์น้ำอ้อยแล้วก็อ้อยแปรรูปเป็นก้อน
ใช่ครับ สำหรับคนที่รักษาสุขภาพเช่นเอาไปชงดื่มกาแฟดื่มชา ครับก็ใช้เป็นน้ำตาลอ้อยแทน
อ๋อ ค่ะ ขายออนไลน์ด้วยไหมคะ
อันนี้อย่างนี้เพิ่งเริ่มต้น
อันนี้เพิ่งเริ่มต้น
<laughs> เริ่มต้น
เพิ่งเริ่มต้นทุกอย่างเพิ่งเริ่ม
อันนี้
ค่ะ
ต้นค่ะ
ทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้น
เพิ่งเริ่มต้นค่ะเริ่มต้นได้ดีมากๆเลย
ค่ะ
เอ่อ
ค่ะ <chuckles> สุดยอดเลยนะคะ นี่ค่ะฟาร์มสวยงามมากเลยแล้วตรงนี้อากาศดีมากเลยเขาถมที่ได้สูงนะนี่
อันนี้คือส่วนของคะนาทองคำครับ
อ๋อคะนาทองคำใช่ไหมคะ
ใช่คะนาทองคำก็จะรับลม
รับลมมากค่ะอากาศดีมากๆค่ะ
ใช่ตรงนี้จะลมจะโฟลตลอดครับจะไม่ร้อน
แล้วพื้นที่ทำนาตรงไหนคะ
พื้นที่ทำนาด้านนี้
อ๋อด้านขวามือฝั่งนี้
ของเราจะไปถึงนู่นเลยครับถึงยูคาลิปตัส
อ๋อรอบนี้ทั้งหมดนี้กี่ไร่คะ
รวมทั้งหมดเลยอ่ะ10 ไร่10
ค่ะรวม
ไร่
อ๋อรวมทั้งหมด10 ไร่
ใช่แต่ว่าส่วนที่เป็นโคกหนองนาเนี่ยจะเป็น3 ไร่
อ๋อส่วนโคก3 ไร่
ครับส่วนนู้นเดี๋ยวเรากำลังจะทำผสมผสาน
ค่ะ
แต่ปีนี้คือทุกปีเราปลูกข้าวอยู่แล้วปีนี้ก็เพิ่งปลูกเสร็จ
ค่ะ
ครับแล้วก็เพิ่งเกี่ยวมือไปอยู่นู่น
อ๋อ ค่ะ
กำลังฟาดกันอยู่
น่ะ <chuckles> กำลังฟาดต้องไปดูที่ฟาดข้าวด้วยนะคะ <chuckles>
ยัง ฟาดแบบบ้านๆเลย
นี่ค่ะแล้วก็มีที่ตกปลาด้วยนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเร็วๆนี้จะเปิด fishing ใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าเกิดโต
รอปลาโต
ปลาโต
กว่านั้น
เนี่ย
ให้ปลาโตเดี๋ยวเราก็จะเปิด
<chuckles> ก็มีปลาอะไรบ้างคะ
ปลาจีนปลานิลปลาในปลาหมอ
อา
ปลาตะเพียน
ค่ะ
ปลาอะไรอีกนะเยอะมากเลยปลาคาร์ฟก็มี
<chuckles>
<laughs> มีนี่มีปลาคาร์ฟ
ค่ะ <chuckles> อยากให้เจ้าของฟาร์มค่ะแนะนำว่าผลิตภัณฑ์ในฟาร์มมีอะไรบ้างแล้วก็เชิญชวนมาเที่ยวค่ะ
ครับ ครับ คือจริงๆตอนนี้เรามี ของเรามีหลายอย่างครับเราก็มีปลูกผักอินทรีย์ด้วย
ค่ะ
นะครับมีปลานะครับต่อไปก็คงจะมี fishing ครับแต่ว่าจะไม่ได้เป็นแบบว่า
อา
เป็นธุรกิจก็คือมาพักผ่อนอาจจะรับประมาณ5คัน
ค่ะ อ๋อ
เป็นอย่างเงี้ยแหละก็คือสบายๆ
ค่ะสบายๆ
นะมีอาหารมีเครื่องดื่ม
มีอาหารเครื่องดื่มพร้อมอือฮึ
ใช่ที่นี่ก็จะส่วนใหญ่เครื่องดื่มก็จะมาจากเนี่ยครับน้ำอ้อย
ค่ะ
ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนทั้งหมด
ค่ะทั้งหมดเลย
ครับวัตถุดิบก็คือจากที่ไร่ก็จะเป็นอินทรีย์
ค่ะ
เพราะนั้นก็จะปลอดภัยทุกอย่าง
ค่ะ
ครับก็
ที่ฟค่ะ
จะมีผลิตภัณฑ์เยอะแยะเลยครับตอนนี้ก็จะมี ทำเตาถ่านอยู่ก็มี Biochar
อ๋อ Biochar ด้วย
คือทุกอย่างในเนี้ยมีครบหมดครับทั้งปุ๋ยทั้งอะไรเราก็หมักเอง
ค่ะ
ครับแล้วก็จะเข้าผลิตภัณฑ์คือแพ็กจำหน่ายด้วย
ค่ะ
ครับเพราะนั้น
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
ก็คือมาที่เนี่ยจบทุกอย่าง
ค่ะ
ครับ
แล้วเพื่อนๆสามารถมาเรียนรู้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่พรุ่งนี้จะเป็นวันแรกครับที่เปิดบ้านสอนคอร์สอบรมวิชาชีพเพาะกล้าผักสลัด
ที่นี่ใช่ไหมคะกี่โมงคะ
ที่นี่ครับตั้งแต่กระบวนการ <chuckles> 9โมงครับ
9 โมงเต็มหรือยังคะ
9 โมงเป็นต้นไป ยังครับตอนนี้เหลือ3ที่
เหลือ3 ที่ใช่ไหมภารดีจองได้ไหมคะ <chuckles>
3 ที่ ได้ <chuckles> คือตอนนี้คือ ก็คือจะเริ่มนะครับเพราะจริงๆเรามีการปลูกสลัดอยู่แล้วแล้วเราก็เรียนรู้มาสักพักหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ครับตอนนี้ก็จะเผยแพร่ตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นก็คือทำ peat moss
ค่ะ
คือไม่ต้องซื้อก็ได้ทำเองเราจะสอนวิธีการทำตั้งแต่แรก
ค่ะ ค่ะ
วิธีการผสมดินปลูกจนถึงการลงกล้าเองให้ฝึกลงกล้าด้วยแล้วก็ได้กล้ากลับบ้านไปด้วย
อ๋อ ดีมากๆเลยค่ะ
ใช่คือครบทุกอย่างครับ
ค่ะ ทำไม คุณถึงชอบแล้วถึงมาตัดสินใจทำฟาร์มคะ
คือเรามองเห็นอนาคตอะครับจากที่เกิดวิกฤต
ค่ะ
ทั้ง PM 2.5 ในกรุงเทพทั้งรถติดที่เราต้องอยู่บนรถประมาณ2-3ชั่วโมงในการเดินทางวันหนึ่งไม่ได้ทำอะไรเลยต้องกินข้าวบนรถ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บก็คือไอ้โควิดที่ผ่านมา
ค่ะ
ทั้งรอบ1และรอบ2
ค่ะ
ก็ทำให้คิดว่า คือลูกอะเป็นหลักอะครับก็คือลูกเรามีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อด้วยเพราะว่าไม่สามารถจะออกไปกำลังกายข้างนอกได้เพราะว่าข้างนอกออกไม่ได้เลย
อ๋อ ค่ะ
มีทั้งโรคทั้งอะไรเยอะแยะไปหมด ก็เลยเรามีที่ที่นี่ซึ่งจริงๆปลูกข้าวเป็นหลักแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากปลูกข้าว เราก็เลยเห็นโครงการโคกหนองนา
ค่ะ
นะครับเราก็ศึกษา นะก็ไปเรียนรู้ในที่ต่างๆนะฝึกออกแบบ
อ๋อ
เพราะจริงๆเราเป็นโยธาอยู่แล้วเราก็มีพื้นฐานในการออกแบบ
ค่ะ ได้ข่าวว่าเป็นด็อกเตอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ <chuckles>
นี่ค่ะด็อกเตอร์มาทำเกษตรนะคะ
ก็เลยออกจากราชการมาครับเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยก็มาทำ
ค่ะ นี่ค่ะ
อา ทำด้วยตัวเองก็เริ่มจากศูนย์ครับ
แล้วชอบไหมคะมีความรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างคะ
คือมันสุขใจแล้วมันก็อิ่มเพราะว่าเวลาเราเห็นไม่ใช่เราแค่คนเดียว
ค่ะ ค่ะ
คนอื่นที่เขาเข้ามาฟาร์มเขาก็อยากอยู่
เนี่ยอากาศดีมากๆเลย
<chuckles> อยากอยู่เพราะว่าอากาศ ทั้งอากาศทั้งสภาพแวดล้อมอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็มีกินก็คือพื้นฐาน4พอ
ค่ะ สีพอ
พอกินพออยู่พอใช้แล้วก็เกิดความร่มเย็นในอนาคตร่มเย็นแน่นอน
อ๋อ ร่มเย็นแน่นอนค่ะ
<chuckles> ตอนนี้ยังเบบี๋อยู่ <laughs>
<chuckles> อยากกระโดดลงน้ำเลยค่ะน้ำใสมากค่ะ
อันนี้ก็มีคนมาเล่นเยอะเพราะเรามีสไลเดอร์ตรงนู้นด้วย
อ๋อมีสไลเดอร์ทางนู้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เอาไว้ให้เด็กลงสไลเดอร์สไลเดอร์ลงคลองไส้ไก่ ใช่
อ๋อนี่ค่ะ
ครับแล้วก็มี
ดูน้ำ
ให้พายเรืออะไรเงี้ยก็มีครับ
มีเรือให้พายด้วยนะคะ
แล้วก็มีเป็ดมีอะไรให้เล่นน้ำนะครับ
อ๋อนู่นค่ะมีชูชีพ
มีชูชีพ ใช่
มีที่ให้เล่นน้ำด้วยนะคะ
<chuckles>
อยากลงว่ายมากค่ะอากาศดีมากๆค่ะ ค่ะอันนี้ก็ปลูกมะพร้าวด้วยปลูกพืชผสมผสานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับในนี้จะเป็นผสมผสานเลย
อืม
แต่ถ้าเป็นไม้ผลจะเป็นบนโคกเป็นหลักเพราะว่าเราจะได้ดูแลง่ายโคกคืออยู่ตรงนู้นครับโคก
บ อ๋อ ด้านโคกฝั่งนู้นก็จะเป็นไม้ผล
ไม้ผลเป็นหลักครับเขาจะได้ดูแลง่าย
เราก็แบ่ง เป็นโซนๆใช่ไหมคะ
แบ่งเป็นโซนๆ
อืม นี่ค่ะ เพื่อนๆสามารถมาเที่ยวได้นะคะ อาจารย์ยินดีต้อนรับนะคะ
<chuckles>
ท่านดรยินดีต้อนรับค่ะ
ใช่ครับ ครับยินดีต้อนรับ
นี่ค่ะที่ไร่ปภาวรินทร์นะคะ เส้นถนน226
226ครับสุรินทร์ศรีสะเกษอยู่ที่เลยแยกปางกู่มาซ้ายมือครับถ้าเกิดมาจากสุรินทร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ ท่านดรน่ารักมากเลยค่ะ
ครับ
เพื่อนๆสามารถมาเที่ยวชมได้ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะเลยนะคะ หรือสามารถซื้อทางเพจได้ใช่ไหมคะ
ครับ ซื้อทางเพจก็ได้ครับเข้าไปดูในเพจไรนาปภาวรินทร์ก็ได้
ค่ะ มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็มีความรู้ต่างๆครับเราให้ความรู้ทางด้านเกษตรอินทรีย์อย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ภารดีฟาร์มด้วยนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย Take care นะคะ